เอารางวัลซีรีส์ก่อนเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจทำตั้งแต่วันแรกจนถึงแบบ ตอนจนถึงตอนพิเศษเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามตอนพิเศษด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับทุกๆคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ
เอาติวเตอร์กันหน่อยสิ
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะครับที่จัดงาน Y Award ในครั้งนี้ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลซีรีส์แห่งปีครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมก็ ผมหวังว่า รางวัลนี้จะเป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้พวกเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผม
ครับ ก็ดีใจมากเหมือนกันครับ <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณทางสุดสัปดาห์ด้วยนะครับ ที่จัดงาน My Award นี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆซนๆนาโนมีซันชัยนะครับ แล้วก็แฟนๆของTutorYim พี่แม็กนะแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับ ที่ทุ่มโหวตให้ซีรีส์ของพวกเราครับ ก็ขอบคุณ Cutie Pie มากๆด้วยครับ
ครับ
ไอเฮียแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เห็นคุณค่าการแสดงของ Cutie Pie นะครับผมแล้วก็ ให้กำลังใจผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับผมก็เรื่องนี้ตั้งใจกันทำมากไม่ใช่แค่เรื่องแบบเพลงหรือว่า sound มันทุกอย่างจริงทุกอย่างทุกคนแบบ เป็นก้อนเดียวกันจริงเรื่องนี้สนุกมากครับผมรู้สึกเป็นโปรเจกต์ที่โคตรเจ๋งเลยครับผมฝากด้วยครับ
ชื่นใจแค่ไหนคะเนี่ยคือแบบว่าตั้งแต่ซีรีส์มาซีรีส์จบจนถึงวันนี้แล้วเรียกว่าเป็นสายเข้ามาแล้วก็ได้รับความนิยมแบบไม่จบไม่สิ้น
ก็ต้องชื่นใจมากๆเลยครับ
มากๆใช่
ใช่แล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนแล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับ
ใช่เพราะว่าก็เกือบปีแล้วเนาะที่ทุกคนแบบว่ายังแบบอยู่ด้วยเรา support เราก็ขอบคุณมากที่แบบติดตามแล้วก็คอย support ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ
ครับ
ครับอยู่รอนิ่งเฮียภาคพิเศษด้วยครับ
ครับผม
ใช่แล
ใช่
ใช่
ภาคพิเศ
้ว
แล้วใกล้แล้วนะครับผม
ษเราจะเป็นหน่วย คอมมานโด Power Ranger ไงมาประมาณสี
ฮะ
อ๋อวันนี้มาธีมนี้เหรอ
อ๋อ
สี่สี่
คะ
ใช่ภาคพิเศษเราจะแปลงร่าง
อ่าฮะอ่ะ
ใช่ครับ
ไหนๆวันนี้ก็คือซีรีส์ได้รับรางวัลแล้วให้พูดถึงภาคพิเศษนิดนึงว่ามันจะพิเศษแค่ไหนเนี่ยใกล้ได้ชมกันแล้ว
อืม
ไม่ให้ยิมพูดหรอกยิม spoil
อืม
อ่ะงั้นคุณพูดได้ล่ะ
เศษใส่ไข่
ครับแน่นอนครับว่า
ว่า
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 คู่เราก็พิเศษเหมือนคู่อื่นๆที่ผ่านมาครับมีแน่นอนครับ
พิเศษใส่ไข่แน่นอน
มีพิเศษทุกคู่แน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการเดินทางของทุกตัวละครครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ไม่ใช่จุดจบสิ <laughs> จุดของแต่ละตัวละครจะไปจบที่ตรงไหนครับผมก็ฝากด้วยครับผม
ใช่แล้ว
อ่ะฝากค่ะฝากพวกเราแล้วก็ฝากดูมันดิทุกคนเลย
ครับก็ฝากพวกเราชาว Cutie Pie ด้วยนะครับนุนิวครับ
ฮะแนะนำตัวเหรอ อ่ะครับสีพึกษ์ครับ
ก็
ครับอยากฝาก
เอาไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
อ้าว ยิมครับ
วุ้ย
ติวเตอร์
ใช่จริงจริงๆวันนี้แม็กนัทก็จะมาด้วยฮะแต่น้อง
ใช่
แบบว่าติดโควิดนะครับผมจริงๆเรามี6คนครับผมแล้วก็ฝากน้องๆในดูมันดิทุกคนด้วยนะครับผมในโปรเจกต์ ปีนี้เอ้ยปีหน้านะครับผมก็มีอีกหลายโปรเจกต์นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
จริงๆเราก็ใกล้จะประกาศ
ฝากด้วยครับ
line up แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม รวมถึงซีรีส์ที่เจ็ดคนกลางด้วยนะครับก็อยากฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ